สวัสดีครับ ผมจากร้านหมวกกันน็อก HelmetshopBKK นะครับ วันนี้ก็มีหมวกมาแนะนำนะครับ ผมเป็นพี่ๆที่ขับฮาร์เลย์หรือว่าต้องการหมวกกันน็อกครึ่งใบนะครับ ที่มีแว่นตาในตัวจะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวของ BELL PITBOSS นะครับ ผมเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบเนาะมาดูกันที่ตัวของ ออปชันแรกเลยที่เขามีมาให้นะครับ ก็จะมีตัวของแว่นตานะครับ มาให้ในตัวด้วยเนาะสามารถดึงได้จากบริเวณตรงนี้นะครับ แว่นตาเป็นสี Dark Smoke นะครับผมแล้วก็มีแก๊ปหน้ามาให้นะครับแก๊ปหน้าตัวนี้จะไม่แนะนำให้ถอดออกนะครับ มาดูกันที่ ด้าน ข้างในของตัวหมวกนะครับ ตัวนี้เขาจะมีสายปรับรัดกระชับนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่ต้องการใช้งานนะครับ แนะนำว่าให้กดลงไปก่อนแล้วก็หมุนนะครับ สามารถปรับได้ต้องเอาอยากได้กระชับแบบไหนนะครับ ผมจะต้องการให้คลายก็สามารถหมุนปรับได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะครับ ตรงแผงคอตรงนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับเขาจะมีซิปสามารถรูดออกได้เลย ถ้าต้องการแบบว่ารับลม feel โล่งๆนะครับ ก็สามารถถอดออกได้เลยนะครับ ผมสำหรับตัวของ BELL PITBOSS รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ผมมี สาม สีให้เลือกสีดำเงาดำด้านแล้วก็สีขาวนะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนที่สนใจตัวของ BELL PITBOSS เนี่ยสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ